สวัสดีครับผมก็มาเจอผมโกบอยนะผมในช่อง TheMr.Iseeyou นะครับผมวันนี้เราก็ แลกคลุมนะครับประจำสัปดาห์ไม่ใช่ประจำวันสัปดาห์นานไป นะครับผมก็ประจำวันที่ 23 มกราคม 2565 นะก็ 16 ตัวเหมือนเดิมแหละ นะครับผมเดี๋ยวเราแลกเลย นะครับผมตัวแรก คุ้มจิตครับ จัดไป ตัวที่ 2 นะครับ คุ้มจิตเหมือนกัน ตัวที่ 3 ครับผมตัวที่ 3 นะ ตัวที่ 3 ลายขาวครับ ตัวที่ 4 ครับ ตัวที่ 4 ทิพโอสถครับ ตัวที่ 5 นะ ไปตัวที่ 5 ตัวที่ 5 แหวนพ้นครับ ตัวที่ 6 จัดไป ตัวที่ 6 ยานะครับผม ตัวที่ 7 ครับ ตัวที่ 7 ตัวที่ 7 คุ้มจิตครับ ตัวที่ 8 นะครับ ตัวที่ 8 คุ้มจิตครับ ตัวที่ 9 นะครับผมมา ตัวที่ 9 ครับอุ้ย แหวนพ้นครับ ตัวที่ 10 ครับ คุ้มจิตนะครับอุ้ย ตัวที่ 11 คุ้มจิตนะครับ ตัวที่ 12 แหวนพ้นครับ ตัวที่ 13 คุ้มจิต ตัวที่ 14 ลายขาว ตัวที่15คุ้มจิต ตัวที่16ของวันนี้ ทิพโอสถ โอ้โอ เราต้องหาเวลาในการ จัดโกดังครับ นะครับผม ตอนนี้มันเริ่มเต็ม แล้ว นะครับหาเวลาจัดโกดัง โอเคสำหรับคลิปนี้เราก็คงต้องลากันไปก่อนกับผมโกบอยนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่กดติดตามกด subscribe กันนะครับผมบ๊ายบายครับไปแล้ว